ไปคนเดียวให้พออะไรพี่โกคนเดียว ทุกคนดูนะคะ เขาเห็นแล้วค่ะ มองเวลาก็เกือบเที่ยงคืน สิ้นคืนนี้ ก็เป็นเวลาของปีใหม่ ชาคิดครับ ชาคิดชาคิด มานี่ค่ะชาคิดมานี่ค่ะ ฉันก็เดิมเดิมไม่ได้เจอ ไหนวะ คิดครับ โอ้ตัวติดตัวติด ชาคิดครับ คิดครับ ชาคิดครับ คิดครับชาคิดครับ เออไม่ต้องมาแล้วโอ๊ตแล้วไม่ต้องมาเลย ไม่ต้องมาเลยนะไม่ต้องมาขึ้นตักไม่ต้องมานุ่นตักไม่ต้องมานอนไม่ต้องมากอด บอกก็งอนละเหมือนกัน ชาคิดไม่ต้องมาแล้วนะอยู่กับปีแป้งไปเลย เออไม่ต้องมาเลยนะ ลูกเบาแม่ ฉันก็เดิน ไหนพี่ยอดงอนหมาแล้วหนึ่งใช่ค่ะงอนหมาค่ะมันไม่มาปกติ เพิ่งมีกดสีมาไม่เห็นชัด ปกติอะ คือเปากินยำอยู่เมื่อกี้ที่เปาลงสตอรี่อะมันก็มาเองแต่ว่าตอนนี้คือมันไม่มาไง คือเปางอนมันแล้วเปาโกรธมันมากเลยเปานั่งกินอยู่แบบเฉยๆแล้วคือมันก็ขึ้นมาเองอะไรแบบเนี้ยแต่พอเปาเรียกมันมันไม่มา มันทำให้ฉันโป๊ะแตกหลายครั้งอะ สไลด์บีกบมาไม่คุยด้วยแล้วหนึ่งใช่ <laughs> คือมันทำให้หนูขายโป๊ะไงทุกคนเข้าใจไหม มันทำให้กูจับมันทำให้คนอื่นแบบเห็นว่ามันไม่มาไม่รักกู สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ ทุกคนคะอั่งเปาอะตัดผมสั้นแล้วอั่งเปาแต่ไม่อยากให้ทุกคนดูตอนนี้ค่ะหนูตัดเหลือแค่นี้แล้วแต่หนูไม่อยากให้ทุกคนดูตอนนี้ ขอบคุณค่ะขอบคุณพี่ปั๊บนะคะ วันนี้เป็นไงบ้างขายดีไหมคะพี่ พี่ยังอยากคนเหลือนะ เนี่ยลงมาลังละลงไปห้าเส้น แน่ชาคิดอยู่เนี่ย มันโดน ทิ้งน้องไปนะน้องนะ ฉันก็เดิมเดิม ไม่ต้องมานะ บวชอยู่ในนั้นแหละ หนูขังไว้มันให้มันอยู่กับพี่เป้งตรงนั้นค่ะ มองหน้าหนู หนูไม่ให้มันมาหรอก เพราะว่ามันทำหนูโกรธมันขายโป๊ะ มันทำให้หนูต้องแบบ ขายหน้า ถ้าเกิดว่าพี่นั้นมีใจก็ยกทางซ้ายหนึ่งที เสียอยู่ไหน หนูอยู่ที่ไหน หนูอยู่บ้านพี่ค่ะ บ้านคุณครูหญิง คุณครูหญิงอยู่ใกล้กับบ้านหนูเลย แต่ว่าแค่แบบ คนละบ้านกัน แล้วก็บ้านพี่เขาอะ ซักผ้า พี่เปาชื่ออะไรคะ พี่ชื่อ จริงๆแล้วอะพี่ชื่อแพนเค้กค่ะ พี่เปาไม่ได้ชื่อเปาจริงๆเปาชื่อแพนเค้ก อย่าไปบอกใครนะ ให้รู้กันแค่670คนพอนะ พี่เปางอน เหมือนมีคนเรียกชื่อเปาเลยค่ะทุกคน ผู้หญิงมีแฟนมีแล้วค่ะ เขาโตแล้ว พี่อั่งเปาชื่ออะไรครับ พี่เปาแลผมสั้นหิดไม่ให้ดูค่ะ เปาตัดผมสั้นแล้วจริงๆนะเปาตัดเหลือแค่นี้นะ บอกพี่มาว่าไม่PKกับคนไม่หล่อ